สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนไทยไกลบ้านวันนี้เราจะไปกินกันที่เวสต์ฮอลลีวูดชื่อร้านนั่นก็คือ
โอตัส ร้านนี้เขาได้รับรางวัลด้วยนะ Thai Select
Thai Cuisine Award 2024 ที่ผ่านมานี่เลย
ร้านพี่จูนเขาดังนะ เซลงเซเลบเขาก็มากินนะ ล่าสุดวง4EVE ก็มาด้วย น่ารักมาก
บรรยากาศร้านนะครับ สังเกตได้มาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นคู่จะมามาก
ร้านนี้ที่ต้องสั่งเลยคือ ชาเขียวมัทฉะชาเย็น พี่จูน recommend มา อร่อยสุด และเมนูสุดปังอีก 4 เมนู
มีอะไรบ้างมาดูกัน
ยำเงาะมาแล้วต้องกิน เงาะใหญ่เปรี้ยวหวานสดชื่น
เนื้อริบอายจิ้มแจ่วเนื้อนุ่มนุ่ม
เต้าหู้ทอด ไม่ใช่เต้าหู้ระเบิด แล้วก็ตามด้วยไก่ทอด
หาดใหญ่ด้วยซิ
ข้าวเหนียวล่ะ
มีหอมเจียวด้วย นั่นแหละมาอยากกินแล้วอ่ะ น้ำใหญ่ๆร้านนี้นะครับ รสชาติละมุนอร่อยมาก
เป็นเมนูที่คนไทยคนต่างชาติชื่นชอบ กินแล้วคิดถึงบ้านเลยอะชะแด ป้ากินกันนี่ไง
นะฮะ
นอกจากนี้มีเมนูอื่นให้เลือกอีก
ไข่กระทะ
ข้าวซอยโจ๊กเห็ดหอม
French toast
ข้าวเหนียวมะม่วง ร้านโอตัสเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม
แวะมานะครับ ร้านอยู่ที่บนถนนนอร์ทลาแบร์เวสต์ฮอลลีวูด
จะนั่ง Uber มาหรือเอารถมาก็มีที่จอดรถสะดวกง่าย หรือ search IG
Otus Thai Kitchen and Coffee
พี่จูนเจ้าของร้านใจดีมาก ครั้งหน้าคนไทยไกลบ้าน
จะพาไปคิดถึงไทยที่ไหนอีก
รอติดตามเลย